ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการเตรียมความพร้อมของสวนสัตว์เชียงใหม่ที่จะเตรียมต้อนรับสมาชิกใหม่นั่นก็คือหมีแพนด้านั่นเองนะคะ
อืม
ล่าสุดค่ะทางสวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมต้อนรับหมีแพนด้าสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ ความสัมพันธ์ไทยจีนค่ะ ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมคณะเดินทางมาติดตามความคืบหน้าในการนำหมีแพนด้ากลับมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพความสัมพันธ์ไทยจีนครบรอบ ห้าสิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนับเป็นข่าวดีที่สร้างความตื่นเต้นให้กับชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่าการลงพื้นที่สวนสัตว์เชียงใหม่ในวันนี้ก็เพื่อตรวจสอบสถานที่ว่าจะอยู่ที่ส่วนจัดแสดงหมีแพนด้าที่เดิมหรือจะทำการย้ายไปสร้างจุดใหม่ของสวนสัตว์ส่วนเรื่องของการจะนำหมีแพนด้ามาจัดแสดงที่สวนสัตว์เชียงใหม่เมื่อไหร่นั้นต้องรอฟังข้อสรุปอีกครั้งและคาดว่าต้องนำไปพิจารณาต่อไปนอกจากนั้นความหวังการกลับมาของหมีแพนด้าสู่สวนสัตว์เชียงใหม่ไม่เพียงแต่เป็นการต้อนรับสัตว์น่ารักที่ทั่วโลกหลงไหลแต่ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่สะท้อนถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและจีนอีกทั้งยังเป็นการตอกย้ำความมุ่งมั่นของทั้งสองประเทศในการร่วมมือกันอนุรักษ์สัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์และการนำหมีแพนด้ากลับสู่ประเทศไทยเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมการอนุรักษ์พันธุกรรมสัตว์ป่าและสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้ยังเป็นการเปิดโอกาสให้คนไทยและนักท่องเที่ยวได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของหมีแพนด้าอย่างใกล้ชิดด้วยไปฟังเสียงของท่านรัฐมนตรีค่ะ
กลางแจ้งที่จะเอาไว้สำหรับ
ครับวันนี้เราก็มาดูความพร้อมของสถานที่นะครับที่ จะมีการเตรียมความพร้อมเนื่องจากในปีหน้านะครับจะเป็นโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูตไทยกับจีน ห้าสิบ ปีนะครับแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าทางจีนเนี่ยจะให้ หมีแพนด้ามาเป็นทูตสันถวไมตรีอีกรอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยเราจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมให้มากขึ้นก็ องค์การสวนสัตว์นะครับ ท่านปลัดก็ได้มาตรวจสถานที่อยู่แล้วนะครับครั้งหนึ่ง เราคิดว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะทำให้ให้ดูดีใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับเพื่อที่จะรองรับหนึ่งรองรับนักท่องเที่ยวนะครับสองแล้วก็เป็นการสานสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ทางด้านนายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่กล่าวว่าสวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมอย่างเต็มที่ในการดูแลหมีแพนด้าโดยได้จัดเตรียมที่อยู่อาศัยและอาหารที่เหมาะสมรวมถึงแพทย์และบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลหมีแพนด้าโดยเฉพาะการกลับมาของหมีแพนด้าคาดว่าจะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างมากและยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมสวนสัตว์เชียงใหม่ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นให้คึกคักกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆค่ะ
ค่ะ ก็รอคอยเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากให้สวนสัตว์เชียงใหม่มีแพนด้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ